สวัสดีครับ นี่คือช่อง LeeLight กับการรีวิวอิตาโดริ Yuji 2ค่ายกันนะครับ อันนี้คือค่าย Taito นี่หน้าเขาจะดูโหดๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้ Yuji ค่าย Banpresto นะครับ อยากอากอากอาก เขาอ้าปากเหมือนเขาตะโกนอยู่ ใช้ท่าต่อยมา เริ่มที่ตัวนี้ก่อน Yuji ค่าย Taito ดูที่หมัดก่อนเลย เห็นไหมฮะ เห็นรายละเอียดไหมฮะ เหมือนมือคนจริงๆเลย เห็นไหมฮะ โอเค อ่ะ ดูหน้าเขาจะออกไปทางสุคุนะมากกว่านะ ของค่าย Taito หน้าเขาดูโหดๆหน่อย จะต่างจากอีกค่ายหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เดี๋ยวจะเทียบกันชัดๆ แต่ข้อดีของค่าย Taito เนี่ยคือ เขาทำ Yuji ให้รูปร่างเพรียว จะเพรียวบางกว่าของ Banpresto หน่อยนี่ ตรงหูสีแดงข้างบนก็จะสะบัดขึ้นไปสูงกว่าหน่อย แล้วก็ที่สำคัญฐานของเขาเนี่ยจะมีลวดลายด้วย อันนี้คือเอกลักษณ์ของค่าย Taito อย่างหนึ่งก็คือเขาจะทำฐานให้มีลวดลาย ต่างจากของ Banpresto ที่จะเป็นสีดำเรียบสนิทดูนี่ฮะ มาดูตรงรองเท้ากัน ตรงรองเท้าใต้รองเท้าก็มีรอยนะ รอยยางรองเท้า เห็นไหมเขาทำละเอียด นี่ดู เสื้อผ้าของเรื่องนี้นะฮะ ดูรองเท้าก่อน นี่ รองเท้าถอดได้ เสียบเข้าไปหมุดข้างล่างก็จะไปโผล่ใต้รองเท้าพอดี เห็นไหมฮะ หมุดข้างล่างตัวนี้มันจะไปโผล่ใต้รองเท้าพอดี นี่ ถอดได้เฉพาะข้างหน้านะ ผมลองถอดข้างหลังแล้วมันถอดไม่ได้ กลางลำตัวก็ถอดได้เห็นไหมฮะ นี่ผมลองถอดข้างหลังให้ดูถอดไม่ได้นะถอดได้แค่เฉพาะข้างหน้า ชุดนักเรียนของเรื่องนี้ อุปกรณ์แต่งกายของเรื่องนี้ก็จะเป็นชุดนักเรียนธรรมดาเรียบๆไม่มีอะไรให้รีวิวมากมาดูฐานกันดีกว่า นี่เห็นไหมฮะ Yuji เวลาเขาต่อยก็จะมีโคคุเซนใช่ไหม อันนี้ฐานเขาน่าจะโชว์รอยโคคุเซน แล้วก็ ผมให้ดู อันนี้คือตัวที่บอกว่ารอยปั๊มนี่คือตัวที่บอกว่า ของค่าย Taito ของแท้แน่นอน เห็นไหม Taito Corp Made in China ของค่าย Taito เนี่ยผมพยายามดูละรอยปั๊มที่ตัว มันไม่มีรอยปั๊มนะ จะมีรอยปั๊มที่ฐานแต่ว่าที่ตัวจะไม่มีรอยปั๊มเดี๋ยวผมเก็บเข้าละ เดี๋ยวเสียบสิ เอาละ หน้าเขาจะดูจริงจังไปหน่อย ผมว่าเหมือนสุคุนะมากกว่า <laughs> คิดเป็นผมไหมฮะ หน้าเขาดูดุเหมือนสุคุนะมากกว่านะตัวนี้ เดี๋ยวผมมาเทียบกับอีก เจ้าหนึ่งให้ดู Banpresto เดี๋ยวก่อน อ่ะวางตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมมาเทียบตัวนี้ให้ดู คุณดูหน้าเขาเห็นไหมฮะ ก็จะมีความเป็นเด็กมัธยม มุ่งมั่นเห็นไหมฮะ ดูมีความมุ่งมั่นดูหน้าตาเหมือนพระเอกขึ้นมาหน่อย ไอ้เมื่อกี้ก็สวยแต่ว่า ตัวนี้เขาดู เหมือนเด็กๆมากกว่า ดูเป็นมิตรมากกว่า อันนี้ของค่าย Banpresto นะ รูปร่างก็จะ หนากว่าของตัว Taito หน่อยของตัว Taito เขาจะบางๆเพรียวๆใช่ไหมฮะของ Banpresto ก็จะดูหนาหน่อย สั้นกว่านิดหน่อย รองเท้าก็ ทุกอย่างคล้ายๆกัน รายละเอียดตรงรองเท้าเนี่ย ก็จะ พอๆของ Taito นั่นแหละ นี่รองเท้าเขาผมให้ดู รองเท้าเขาเห็นไหมฮะ ก็จะคล้ายๆของ Taito เลยในเรื่องของรายละเอียดตรงรองเท้าแต่ Taito เขาทำรายละเอียดแม้แต่ตรงใต้ฝ่าเท้าเลยนะ อันนี้ของ Banpresto ก็จะฝ่าเท้าก็จะเรียบๆแต่ก็ อาจจะไม่ได้สำคัญมากเพราะไม่น่ามีใครไปพลิกฝ่าเท้าดูนะ แต่ผมแค่ อยากให้ดูเฉยๆในเรื่องของ Taito เขาทำละเอียดจริงๆละเอียดทั้งตัว ตัวนี้งาน Banpresto เนี่ยเขาจะปั๊ม รอยปั๊มไว้ที่ใต้ฝ่าเท้า งาน Banpresto ทุกงานเนี่ย ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นมา ไม่ใช่ทุกงานแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมา ก็คือเขาจะปั๊ม รอยตราของแท้ไว้ใต้ฐาน แล้วก็ที่ตัวโมเดล นะอย่างละที่ อาจจะมีบางงานผมไม่แน่ใจที่ บนตัวเขาอาจจะไม่มีรอยปั๊ม แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาเนี่ยก็คือจะมีรอยปั๊มทั้งสองที่ทั้งตัวใต้ฐานแล้วก็ ที่ตัวโมเดลด้วย อันนี้เป็นข้อสังเกตนะของแท้เวลาเพื่อนๆซื้อก็ลองสังเกตดูแล้วกัน เดี๋ยวผมเก็บก่อน เดี๋ยว จะมีคลิปหน้าที่ผมจะมาทำ modify effect ของ Yuji ให้ดู อาจจะไม่ใช่คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับตอนนี้ก็ผมเทียบให้ดู2งานระหว่าง Taito กับ Banpresto ก็จะมีข้อดีคนละแบบ นะที่ชัดเลยคือเห็นไหมฮะฐานเนี่ยของ Taito เขาจะทำลวดลายมาให้ Banpresto เขาจะเรียบๆสีดำแล้วก็ หน้าตาต่างกันชัดเจน ก็เพื่อนๆที่ถ้าสมมุติเลือกซื้อได้ตัวหนึ่งก็ลองพิจารณาดู เอานะครับว่าอยากจะซื้อค่ายไหนดี ตัวนี้จริงๆถ้าเราซื้อทั้งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีกำลังทรัพย์พอจะซื้อได้ทั้งสองค่ายเนี่ย อาจจะลองซื้อเป็นมือสอง ก็ได้ ซื้อมาทั้งสองค่ายเลย ต่อไปเราจะมาวัดขนาดกันนะครับ ตัวนี้ Yuji ของค่าย Taito ก็จะสูงกว่าหน่อย เท่าที่ผมกะดูจะอยู่ที่ประมาณ 14.5 เซนติเมตรความสูง เห็นไหมครับ แล้วก็ Yuji ตัวนี้ ของค่าย Banpresto ความสูงวัดจากฐานข้างล่างเลยนะ ได้ประมาณ 12.5 เซนก็ต่างประมาณ 2 เซน 1 เซนกว่าๆถึง2 เซน นะฮะของ Taito ก็จะดูเพรียวดูสูงกว่านิดนึง เรามาดูข้างๆกันผมเทียบให้ดูชัดๆอยู่ในท่าต่อยเหมือนกันแต่ว่า ของ Banpresto เนี่ยเขาจะมีการบิดตัวด้วย นี่ เห็นไหมฮะ เทียบให้ดูชัดๆเลยทุกมุม Taito เขาจะดูมีความเพรียวมากกว่า ตัวเขาจะยาวกว่าหน่อยสูงกว่าหน่อย หัวก็จะเล็กกว่า หน้าตาก็จะ ดุกว่าหน่อย เอาละคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ครับขอบคุณมาก อยาก โกกุเซน